เดี๋ยวก็รวยเดี๋ยวก็รวย
สนับสนุนโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ศูนย์พักคอยเกาะเรียนเป็นหนึ่งใน Community Isolation ที่สำคัญของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน โดยใช้พื้นที่อาคารสองหลังของโรงเรียนวัดช่างทอง จัดเป็นสถานที่แยกกักและพักรักษาตัวของผู้ป่วย สามารถรองรับได้ทั้งผู้ป่วยที่เข้าระบบ Community Isolation และผู้ที่ตรวจ ATK แล้วได้ผลเป็นบวก ถือเป็นชุมชนตัวอย่างในการวางระบบจัดหาเตียงที่มีประสิทธิภาพ และทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อในชุมชนลดลงค่ะ นอกจากนี้ผู้แทนชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ยังได้รับมอบถุงน้ำใจพึ่งพา พระราชทานจากมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย เพื่อใช้ในการดูแลผู้ป่วยโควิด -19 ต่อไปค่ะ
เรา ร่วมมือกันเนี่ยระหว่างวัดโรงเรียนชุมชนนะครับโดยที่ทาง กำนันผู้ใหญ่บ้าน เป็นหลักแล้วก็สมาชิกสภารพสตทุกภาคส่วนนะครับเราก็ร่วมมือกันตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่การรีโนเวทอาคารนะครับจากอาคารเรียนมาเป็นสถานที่พักผู้ป่วยพอชุมชนเนี่ยเกิดปัญหาก็จะส่งมาที่รพสตรพสตก็จะแจ้งโทรกับทางอบต.เราก็จัดการเรื่องของการบริหารจัดการคือรับผู้ป่วยเข้ามาที่ศูนย์เราเนี่ยตอนนี้ศูนย์เรามีอยู่ประมาณ230เตียงแบ่งเป็น ATK 60 นอกนั้นเป็น CI ทั้งหมดประชาชนทั้ง3ตำบลของเราเนี่ยที่เข้ามาอยู่ที่นี่นะครับหายแล้วประมาณ200รายนะครับตอนนี้มีคงค้างอยู่ประมาณ30กว่าราย นะครับในอนาคตเนี่ย ก็ตอนนี้ถือว่าอยู่ในช่วงของการขาลง นะครับ
ข้อดีของที่นี่ก็คือเรามีการตรวจ ATK ที่ว่าพอตรวจปุ๊บแล้วเราสามารถแยกชั้นแยกโซนสำหรับผู้ป่วย ATK เข้ามาอยู่ก่อนเขาจะต้องรอระบบการตรวจแลบก็คือตรวจ RT-PCR ที่โรงพยาบาลเพื่อรับรองผลยืนยันว่าเขาติดเชื้อโควิดถ้าเราไม่มีศูนย์ที่รับรอง ATK เนี่ยผู้ป่วยก็จะอยู่ที่บ้านไปอีก2วันซึ่งการอยู่ที่บ้าน2วันเนี่ยมันอาจจะทำให้ติดเชื้อคนในบ้านได้อีกฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีศูนย์นี้แล้วเราสามารถดึง ATK เข้ามาก่อนได้เราจะช่วยลดปริมาณการติดเชื้อเพิ่มได้เร็วขึ้นเลยครับ พื้นที่เราเนี่ยมันเป็นลักษณะของบ้านไม้เยอะคือวิถีชีวิตของบ้านเขาเนี่ยมันเป็นลักษณะที่เป็นบ้านและเปิดโล่งมีห้องน้ำเดียวฉะนั้นเนี่ยพอมีศูนย์เนี่ยเราสามารถคัดแยกผู้ป่วยที่อยู่ในบ้านที่ไม่พร้อมจะอยู่ HI เนี่ยนะครับเข้ามาอยู่ในศูนย์ CI ได้เร็วแล้วก็เพื่อควบคุมการติดเชื้อที่มันจะเป็นทั้งบ้านก็คือเป็นการลดการติดเชื้อได้เร็วขึ้นการมาอยู่ศูนย์ CI เราเนี่ยครับเราช่วยชาวบ้านได้คือมีทีมที่จะเข้าดูแลช่วยเหลือในยามวิกฤตมีออกซิเจนรองรับตลอดแล้วก็สามารถมีรถรับส่งนำไปเอ็กซเรย์ปอดนำไปเข้าระบบการรักษาได้เร็วกับการที่อยู่บ้านเนี่ยบางทีความสะดวกพวกนี้เขาไม่มีแล้วชาวบ้านเนี่ยครับบางทีเขาไม่ได้รู้ว่าอาการของโรคมันคือประมาณไหนอะไรยังไงนะครับอันนี้ก็คือการมี CI ช่วยได้เยอะครับ
ต้องเรียนนะครับว่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเนี่ยเป็นกลไกสำคัญมากๆที่อยู่ในเขตนอกเมืองนะครับซึ่งมีอยู่ประมาณ10,000 กว่าแห่งทั่วประเทศวันนี้เราเห็นนะฮะว่าศักยภาพของรพสต.ปัจจุบันเนี่ยจะเป็นหน่วยในการที่จะคัดกรองผู้ป่วยได้กลไกเนี้ยถ้าหากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลได้ปรับบทบาทนะครับเป็นหน่วยในการคัดกรองเนี่ยแล้วการมีชุดตรวจอย่างรวดเร็วที่สามารถทำได้ในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทั่วประเทศนะครับถ้าทำได้เนี่ยเราจะมีพลังในการตรวจเนี่ยอีก10,000 กว่าแห่งทั่วประเทศแล้วถ้าเกิดพบบวกเราก็จะเห็นนะครับที่ทำเป็นในลักษณะที่เรียกว่า Community Isolation และมีการสนับสนุนจากท้องถิ่นโมเดลหรือว่ารูปแบบนี้เป็นรูปแบบหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับในการที่เราจะพยายามพัฒนาและถ่ายทอดองค์ความรู้นี้ไปทุกที่ก็เชื่อว่าแม้ในระลอกใหม่หรือจะมีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นที่จำนวนผู้ป่วยอาจจะมีจำนวนที่มากขึ้นก็เราสามารถรับมือได้
ติดตามชมรายการหนทางพารวยได้ทุกวันศุกร์เวลา 17:30 น.ถึง 17:45 น.ทางช่อง 7 HD รายการหนทางพารวย รายการที่จะพาคุณไปพบกับความร่ำรวย สวัสดีค่ะ